สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตนำเสนอนะครับคลิปที่มีความรู้อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือเป็นเรื่องของเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับเกิดขึ้นในระหว่างที่ทีมของผมนะครับทำงานทำการซ่อมถนนนะครับบริเวณเส้นระหว่างลุมเบกเอมโบโลนะครับซึ่งจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับก็เกิดบริเวณจะเข้าเมืองอยู่แล้วนะครับโดยรถของเราเนี่ยรถเกลี่ยเราได้ถอยหลังไปแล้วก็ไปทับแพะนะครับทำให้แพะเนี่ยตายตัวหนึ่งนะครับซึ่งขั้นตอนแล้วจริงๆเนี่ยนะครับเมื่อเกิดเหตุเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถที่จะไปเจรจานะครับกับ ประชาชนหรือเจ้าของแพะตรงนั้นได้เลยนะครับเราจะต้องรีบแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่หน้างานจะต้องรีบแจ้งกลับมาที่ compound นะครับแล้วทางผมเนี่ยก็จะรีบแจ้งทาง MP MP ก็คือเป็นมิตรประเทศของเราก็คือกัมพูชานะครับ MP ก็คือย่อมาจากคำว่า Military Police นะครับหรือสหนั่นเองนะครับ MP เนี่ยนะครับเขาก็จะรีบรับเรื่องตัวนี้เพราะเขาจะเป็นคนเคลียร์เรื่องพวกนี้ให้กับพวกเรานะครับเราจะไม่มีสิทธิ์เจรจาหรือไม่มีการ จ่ายเงินทดแทนอะไรต่างๆนะครับจนกว่า MP จะมานะครับ ขั้นตอนนะครับเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยพอ ทางหน้างานแจ้งมานะครับเราก็จะแจ้ง MP MP เนี่ยก็จะพาเรามาพบกับตำรวจนะครับ local police นะครับก็คือตำรวจในพื้นที่นะครับแล้วก็พาตำรวจในพื้นที่เนี่ยไปกับพวกเรา เมื่อเรามาถึงที่หน้างานนะครับหน้าที่ของ MP นะครับเขาก็จะ สืบสาวราวเรื่องนะครับดูว่าเหตุเกิดยังไงพื้นที่เกิดตรงไหนนะครับ ในส่วนของ local police เนี่ยตำรวจของประเทศเนี่ยเขาก็จะมาดูด้วยนะครับนี่อย่างเจ้าแพะตัวนี้โดนทับนะครับก็น่าสงสารมาก เขาก็จะมาคุยในส่วนของ local นะครับประชาชนในพื้นที่แต่ในส่วนของ MP เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เกี่ยวกับ เจ้าหน้าที่ UN ก็คือว่าพอมาถึงเนี่ยนะครับ เขาจะดูว่าเหตุเกิดยังไงหลังจากนั้นเขาก็จะเรียกตัวคนขับมาชี้จุดเกิดเหตุนะครับไปดูถ่ายรูปนะครับซึ่งเมื่อเรียกตัวคนขับมาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมการก็คือว่าเขาจะขอ UNID นะครับ UNID ก็คือเป็นบัตรประจำตัวเราเองนะครับแล้วก็ใบขับขี่ ที่ UN ออกให้นะครับสองอย่างแล้วนะครับแล้วก็ เขาจะขอดูบัตรตรงนี้กับเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ย สิ่งที่เขาจะต้องทำแน่ๆกับเราก็คือเขาจะ ทำการตรวจ นะครับตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับว่าเราเนี่ยได้ดื่มแอลกอฮอล์มาหรือเปล่าในขณะขับรถนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือเป็นขั้นตอนมาตรฐานเลยนะครับสำหรับ ผู้ที่จะมาปฏิบัติภารกิจที่นี่นะครับโดยเฉพาะที่เป็น TTC ที่เป็นกองกำลัง นะครับในภาพเนี่ยนะครับก็กำลังดูพื้นที่กันอยู่นะครับเหตุเกิดยังไงนะครับ ลูกน้องผมก็อธิบายว่าเนี่ยเราถอยหลังมานะครับแล้วแพะมันก็เดินมาทางด้านหลังแล้วด้วยเครื่องมือมันใหญ่นะครับเราไม่ทันได้เห็นกระทับแพะตาย นะครับในส่วนของ local นะครับ police ตำรวจที่เป็นตำรวจพื้นที่นะฮะชุดเสื้อขาวๆเนี่ยเขาก็จะเข้าไปคุยกับประชาชนนะครับเจรจาก่อน นะครับ ทางนู้นเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าแพะเขาเป็นยังไงมายังไงนะครับในส่วนของ MP เราก็จะทำหน้าที่ของเรานะครับกับกองกำลังพวกเรา นะ และทุกครั้งนะครับที่มีการเกิดเหตุเนี่ยนะครับก็จะเหมือน ประเทศไทยครับไทยมุงนะครับเดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่าเซาท์ซูดานมุงนะครับก็จะมีคนมาดูเยอะเลยนะครับเราก็ต้องหยุดการทำงานทุกอย่างนะครับแล้วก็ ใช้การเจรจาโดยเราเนี่ยจะไม่เป็นคนเจรจาเองนะครับเราจะต้องให้เจ้าหน้าที่ MP มาเป็นคนเจรจานะครับเนี่ยเจ้าหน้าที่ MP เขาก็จะขอดูบัตรนะครับ นำบัตรตรงนี้มากรอกข้อมูลนะครับบัตรก็จะมีบัตรประจำตัวนะครับ UNID นะครับ แล้วก็ ใบขับขี่ของ UN นะครับที่ UN ออกให้ UN จะออกให้นะครับกับกำลังพลที่มีใบขับขี่จากประเทศเดิมนะครับโดยเราใบขับขี่จากประเทศเดิมเนี่ย นะครับจากประเทศของเราเองเนี่ยมายื่นนะครับเขาก็จะทำเป็นใบขับขี่ของ UN ให้นะครับเพื่อเราจะได้สามารถขับรถในพื้นที่ ได้นะครับ นะ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการ ตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับทุกครั้งเลยนะครับจะต้องมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์โดยเขาจะตรวจ ฝ่ายเรานะครับนี่นะ ก็เตรียมเครื่องนะครับ น้องหมอก็ช่วย MP ถือนะครับ ตอนนี้นะก็มาตรวจวัดกันนะครับซึ่ง การวัดแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ ตามหลักแล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้เกิน5 มิลลิกรัมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะไม่ให้เกินนะครับในพื้นที่เนี่ยนะครับซึ่งลูกน้องเราตอนนี้เป่าไปแล้ว ก็อ่านค่าได้ออกมาเป็น0นะครับก็ถือว่าโอเคละ ขั้นต้นเนี่ยเราไม่ได้เมาและขับแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทั้ง MP ทั้งเรานะครับก็แล้วก็ตำรวจท้องที่นะครับก็จะ เดินทางนะครับกลับไปยังสถานีตำรวจนะครับก็จะนำของกลางไว้ด้วยนะครับก็คือเจ้าแพะนะครับตัวที่เสียชีวิตนี่แหละนะครับกลับไปด้วย นะ ในระหว่างนี้นะครับ MP ก็จะลงข้อมูลต่างๆนะครับ รายละเอียดความกว้างของถนนเหตุที่เกิดพร้อมกับถ่ายรูปต่างๆนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจของพื้นที่นะครับ หรือ local police เนี่ย นะครับ ก็คุยกับประชาชนนะครับ ที่เป็นเจ้าของ แพะตัวนั้นนะครับ นะหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้รายละเอียดครบแล้วนะครับ ดูรู้แล้วว่าใครผิดใครถูกเนี่ยนะครับ เราก็จะมาตอนนี้มาที่สถานีตำรวจแล้ว นะครับ ในระหว่างนี้นะครับ เราก็จะทำการโทรเรียกประกันนะครับ ซึ่งรถของเรานะครับที่นำมาใช้ในภารกิจเนี่ยจะมีการทำประกันโดย UN เขาจะทำประกันรถให้นะครับ ประกันอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งเราจะรถทุกคันเนี่ยจะมี ประกันอุบัติเหตุนะครับ อยู่ทุกคันเลยนะครับ เราก็ต้องเอาใบประกันตัวนี้มาด้วยนะ ในรถเนี่ยจะต้องมีใบประกันเนี่ยติดตัวนะครับ เพราะฉะนั้นใบที่ผมพูดก็มีอยู่ 3 อย่างนะครับ UNID ใบขับขี่ของ UN แล้วก็ใบประกันรถนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับเรากำลังมาที่สถานีตำรวจแล้ว เจ้าที่ตำรวจก็เดี๋ยวจะเรียกพวกเรานะครับ เข้าไปแล้วก็ไปคุยลงรายละเอียดเหมือนบันทึกประจำวันนะครับ เหมือนบ้านเราเลยนะครับ เหมือนบันทึกประจำวันเลยนะครับ ว่ารายละเอียดเกิดเหตุที่ไหนเวลาอะไรนะครับ ตอนนี้เข้าไปแล้ว เข้ามานะครับ ลักษณะ โรงพักก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยก็นั่งกัน น้องหมอก็ไปนั่งนะครับ เหมือนเป็นล่าม คอยแปลระหว่างรอประกันนะครับ ในระหว่างนี้พอประกันมาเนี่ยนะครับ ก็จะจบละในหน้าที่ของพวกเราในหน้าที่ของ MP เพราะว่าประกันเขาจะมีหน้าที่ชดใช้ค่าเสียหายกรณีถ้าเกิดว่าทางเราผิด หรือ เคลียร์เรื่องของค่าเสียหายต่างๆนะครับ ระหว่าง เจ้าหน้าที่ UN กับทาง พลเรือนที่เกิดเหตุด้วยกันนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอเจ้าหน้าที่ประกัน พอเจ้าหน้าที่ประกันมา พวกเราก็สามารถที่จะกลับได้นะครับ นี่ก็เป็น worst case นะครับ เป็นเคสเคสหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ในระหว่างการปฏิบัติงาน ซึ่งผมถือว่ามันเป็นสาระความรู้นะครับสำหรับพวกเรามากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเหตุเนี่ยเราจะต้องเตรียมการยังไงนะครับ ต้องมีเอกสารอะไรบ้างนะครับ แล้วต้องประสานงานยังไงนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปเจรจากับ ประชาชนนะครับ เราจะไม่เจรจาประชาชน เราจะต้องอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องจริงๆมาเจรจา ซึ่งในภารกิจนี้ก็คือ MP นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นความรู้นะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมจะนำเรื่องราวแล้วก็สาระความรู้ดีๆนะครับ ในภารกิจนะครับ มานำเสนอต่อไปครับ สวัสดีครับ